มีใครกินมังเป็นเพื่อนพี่มิงไหมปิ๊งค่ะตอนนี้เห็นปิ๊งไปกินมังแล้วทุกคน นี่ก็อยากกินบ้างแต่แบบรู้สึกว่า เรื่องการกินน่ะมัน คือถ้าหน้ากลับไปอยู่บ้านนะก็คิดว่าอยากกินนะแบบมีแม่คอยทำอาหารเตรียมไว้ให้อะไรเงี้ยแต่แบบพอมาอยู่หอแล้วมันต้องใช้พลังงานในการซ้อมในการทำงานในการเรียนแล้วแบบ ถ้ากินมังรู้สึกว่ามันไม่ได้กินเนื้อแล้วมันรู้สึก ถ้าจะเหนื่อย <laughs> แต่น่าเคยกินเจ14วันนะทุกคนแบบตอนนั้นคือ กินเจ14วันแล้วแบบ ได้กลิ่นมนุษย์เลยอะแบบตอนนั้นนะที่บ้านมีกัน4คนใช่ป่ะคะหน้าแม่แล้วพี่ชายกินเจแต่พ่อไม่ได้กินแล้วแบบ พอเดินเข้าไปในห้องพ่อทุกคนได้กลิ่นแบบกลิ่นมนุษย์อะ แม่บอกว่าเนี่ยได้กลิ่นแบบคาวๆอย่างเงี้ยไหมเนี่ยมันคือกลิ่นมนุษย์กลิ่นคนเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยคือแบบมัน Amazing มากทุกคนตอนที่แบบเรากินเจ14วันอะคือเราไม่กินเนื้อเลยไม่กินไข่ไม่กินอะไรเลยที่มันขาวๆกินแต่แบบโปรตีนเกษตรกินแต่เห็ดกินแต่ผักอะไรเงี้ย กินมังไม่กินมังแล้วแต่อารมณ์จ้า <laughs> กินมังทุกอย่าง ทำไมฟังดูน่ากลัวใช่ไหมทุกคนต้องลองนะใครอยากรู้กลิ่นมนุษย์กลิ่นตัวเราเป็นยังไงลองไปกินเจ14วันดู กลิ่นมนุษย์พูดซะเป็นแวมไพร์เอ้าทุกคนเป็นมนุษย์นี่เราก็เป็นมนุษย์ใช่ไหมแต่เหมือนเรา พอเราไปเปลี่ยนไปเป็นสัตว์กินพืชอะทุกคนแบบเราได้กลิ่นสัตว์ที่กินเนื้อจริงๆอะ ใช่มันเป็นเรื่องของคนกินเจทุกคนลองไปกินดูนะ ไม่ได้โม้พูดจริงมันจะเป็นกลิ่นสาบแบบกลิ่นที่ไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนอะคือปกติเราก็อยู่บ้านด้วยกันไม่เห็นได้กลิ่นเลยแบบนี้แต่พอตั้งแต่กินเจตอนนั้นนะโอ้ได้กลิ่นพ่อกลิ่นตัวคนเลยแบบมันไม่ใช่กลิ่นตัวแบบเหม็นคนไม่อาบน้ำเหม็นเหงื่ออะไรนะทุกคนมันจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นคาวๆอะตอนนั้นน่าจำได้แบบ <laughs> ตอนนั้นไปแผงปลา ไม่ก็บอกว่าตอนนั้นอยู่บ้านเข้าไปในห้องพ่อแล้วมันก็เป็นกลิ่นคาวๆคนเลย